ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง เริ่มต้นของวิกฤต เป็นศูนย์กลางหยุดวิกฤต เป็นตำแหน่งที่สุดของอดีต ที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของ ทุก ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทุกอนุเวลา เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง พระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา พ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ควบคุม ดูแลบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วน ครอบคลุม ทั่วทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่ง ยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ให้ถูกปรับปรุง สร้างขึ้นใหม่เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ดูแลควบคุมบังคับสั่งการทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย ดึงดูดซึ่งกันและกัน รวมเป็นอู่ทะเลมหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ และแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อรุก เข้าสู่ ธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เพื่อพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เกิดขึ้นเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืน สุขเจริญสำเร็จชีวิต ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤต ที่เกิดขึ้น ที่มาจากธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นเครื่องจักร พลังงานละเอียด ที่ควบคุมบังคับสั่งการ โครงสร้างของ ธาตุละเอียดและหยาบ เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ทำโลภโกรธหลง รุกเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเปลี่ยนไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง สภาวะของธรรม โลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะ รุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าสู่ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงอยู่ในสภาวะ รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมทั้งหมด ด้วยการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤต ซึ่งรุนแรงเป็นปกติทุกอนุเวลา ที่เกิดจากธรรมทั้งหมดที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตที่เคยมี เคยเป็น ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เคยมีเคยเป็น ถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตที่เคยมีที่เคยเป็น หยุด อย่างสมบูรณ์ จากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ หยุด วิกฤตณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง หยุดวิกฤต ทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งหยุดวิกฤตทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมย่อยทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งหยุดวิกฤต เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อหยุดวิกฤต ทั้งหมดให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ที่หนาแน่น มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมีปริมาณขอบเขตกว้างขวางออกไปเรื่อยๆโครงสร้างของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดขอบเขต กว้างขวางออกไปเรื่อยๆขยายเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรมทั้งหมด เพื่อยุติการเบียดเบียนระหว่างธรรมทั้งหมด ยุติการดึงดูดบอกเกิดของธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เหลือเฉพาะ ดึงดูดบอกเกิด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเท่านั้น ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิด ยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด การเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ เกิดขึ้นของชาวศิวิไล ที่เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เช่นในจักรวาลมนุษย์คนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์ ถูกสร้างให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ สิ่งของ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทั้งสิ่งของและลักษณะมหาบุรุษอาศัยซึ่งกันและกัน ประคับประคองซึ่งกันและกัน ทุกหน่วยใหม่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศชาวศิวิไล ขยายประเทศชาวศิวิไล ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กว้างขวางออกไปเรื่อยๆ ครอบคลุม นิพพานธรรมอื่นๆ อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ รวมศูนย์ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงาน รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตั้งแต่เริ่มทำงาน รุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ จากวิกฤต ที่ถูกรุก จากธรรมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีขนาดเล็กกว่านิพพานอื่นๆชีวิตเป็นยังอยู่ของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน จึงอยู่ในสภาวะ รุกเข้าสู่ธรรมอื่นทั้งหมด งานหน้าที่อาชีพ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จลุกเข้าสู่ ธรรม อื่นทั้งหมด ความคืบหน้าของงาน เกินครึ่งทาง ที่เคยถูกรุก ผลของงาน ที่วัดได้จาก การเพิ่มจำนวนขึ้น ของหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ชีวิตเป็นยังอยู่ ดำเนินไปในท่ามกลางวิกฤต ที่รุนแรง มากมาย ทุกอนุเวลา จาก ธรรมอื่นๆทั้งหมด เป็นโอกาส ของการเกิดหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล งานหน้าที่อาชีพ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล คืบหน้าเกินครึ่งทาง ที่เคยถูกรุกมาก่อน อยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมอื่นทั้งหมด ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมด คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด จึงพร้อมเพรียง ทำหยุด ทำนิ่ง ทำหยุดนิ่งเฉย รวมศูนย์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เป็นปกติ ทุกอนุเวลา อย่าไป หลงเชื่อ อย่าไปถูกบังคับบิดเบือน หลอกลวงต้มตุ๋น ตั้งข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ข่มขู่บังคับเสียงดังใช้ กำลัง ให้กลัวให้กังวล ให้ท้อแท้ให้สิ้นหวังให้หมดหนทาง ให้ติดขัดคับข้องให้พลัดพรากสูญเสียจากที่รักที่หวงแหน อุปสรรคข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขทั้งหมด เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะต้องไม่ไป รับเป็นเส้นทาง ของกระแสธรรมทั้งหมดนี้ กระแสธรรมทั้งหมดนี้ เช่นกระแสโลภโกรธหลง บังคับควบคุม ธาตุละเอียดละหยาบ เป็น ข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข เป็นปิดเบือนปิดบัง ซ่อนเร้น หลอกลวงต้มตุ๋น เป็นข่มขู่บังคับเสียงดัง เป็นท้อแท้สิ้นหวังหมดหนทาง กลัว กังวล ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ขาดแคลนปัจจัยสี่ กระทบกระทั่งเบียดเบียน ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน ตัวอย่างทั้งหมดนี้ เป็นการทำงานทำอาชีพ ทำหน้าที่ ของธรรมอื่น ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทโส เป็นธรรมโลภโกรธหลงเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงต้องไม่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ใน เส้นทาง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมดทุกส่วน จะต้องเป็นเส้นทางให้เฉพาะธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเท่านั้น ที่บังคับ สร้างเลี้ยงรักษา หล่อเลี้ยง ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ให้หยุดเป็นตัวสำเร็จรวมศูนย์อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นปกติทุกอนุเวลา เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมหน่วยย่อยทั้งหมดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เป็นยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป